สวัสดีสวัสดีนะสวัสดีจากพี่น้องสวัสดีทุกคนวันนี้ตอนหัดของสุสอนแคดดี้ซาลาหนะจ๊ะทุกคนการทำร่างสิไปฝั่งไทยแล้วพี่น้องคิดนี่ก็ได้แต่ว่าคิดนี่ซะแค่น่ะไปกับหมูเนาะติดโหลดหมูไปอันฝั่งไทยน้ำน้องสองหมูซะแค่เหมืนกัไปหาหมอแล้วกันซะนี้แล้วพี่น้องเติมใจไปเป็นหมูเนาะซะแค่กันสิไปให้ต enfin ่อยาเนาะแล้วก็สิไปเอายามากินอีก่งน้าพี่น้อง ตอนนี้เข้ามาแล้วนอกแต่ยังท่านอันได้หอดสวรรค์นอนยังเป็นหอดอัน,นคอนแกซน่ซอนเดี๋ยวกสิทคิดตามกันในคิดนี้เลยจ้าขันใหญกจะบอกว่าันดัช่ไหมพี่น้องเลยสองคน น,นี่ห้าก็มาหอ,อเลยเนาะพี่น้องต่ว่ายัางถาทานมอผ่นมาอยู่เนาะผ่นกันยังบ่ทนมาเน,นาะกากหนังถาเนะแต่ว่าก็บ่บด้ถา่ายคีบถ่ายยังได้พี่น้องให้กระเสียให้บึ่งแต่เป็นผ่าแบบนี้เลยเนาะจบไปหามอก็หอบโบเทถ่ายเนาะตาผ้าเาตอนนีเ้าก็มาหอดบิ๊กซี่เนาะจะขอไปหลอกหางเด่พี <c oughs> ่น้องดำกุยงเ เร่มาหานมหาคนเขาจ้านอะกน้นองยายาน่ารัอยเด้อคอยเด้อเข้ากันยังตกใจกัทำิน่าเีน้อ่ตอนนี้เป็นอะไรตื่นเต้น ค่ะอันคือว่าอยากไงลังเนาะยมโดดเดิ้ลจมโดดเด้ลจยิอ๋ออันนี้เ้ามาต้น <target> นะเมนบะเ้าห้ามาต้นเนาะตัเข้ามาซื้อแผบซื nah, okay ้อย่างเมนบะน่าไปค่ะ สองหน้าปะได้สิบสองเนี่ยเรามาหากินเขาน้องพี่น้องเนาก็แหลกบ้านอาหารมากินอยู่บิ๊กซีจ้าน้องพี่น้องเขาก็มากินเขาน้อเจ้าแค่กระซางเข่าพัดเบนนาะพี่น้อแต่เจ้าน้อยเนาะอาหารมาเนาะโบได้กินเขาตั้งแต่เช้าเนาะ อันนี้เป็นยังเจ้านี่คืองงข้าวมาเยอันเจบเลยนี่บัทัวน่ะเหื่อยเนาะเจ้าก็บปไดกินข้าวเสาบ่ากินไปกินนี่ยไปงอนห้องไปได้กินเลยเจ้าข้าวมาไะกินแต่สินงก้าวข้าวข้ามมากินขนมนี่ได้สย่ะะยจะอกินเสาเนให้กสัทเลเ

พี่น้องกิน là บักเก็บเลยนี่กินข้าวแล้วล่ะจ้าพี่น้องเอา ไปหยาดะกอดกันให้พาหล่อสื่อนะเาะนิ้ก่อนจไปสื่อพลแล้วก็เสไปสื่อจากมาซานิ่จะพี่นองไปรอเบิกนตอนนี้สื่อนยังมาเห็ดบ่เห็ดน้าเนาะมันเห็ดหน้าสูงเนาะไปเบิ่งแต่พี่น้องนี่ กินเผาเลยเสั่วแล้วมันเป็นเมียเป็นมิ้นอยาจะกินไก่อสี่นะมนเฮ้ยอยากกินแต่เผาเผาพัส นี่น้องพี่น้องเขาก็ออกมาเลยน้องห้อกำลังเมือ่อจ้าหนังหลุดเมือ่อน้องตอนนี้ก็จนขำเลยน้องนะพี่น้องจนชีเขาหกโมงเย็นน้องยังบ่ทันหอดบ้านขากออกมาแต่หมุกดาหารขำม,มาฟังเล่าเรียบร้อยจ้าอยังวะ ซาอ์แคดซีบอกสูพังนะจ๊ะพี่น้องซาอแคดกลับไปกับหมูเนาะป้าหน้า,นาตาแบบว่าแซ่เลยเนาะไปมาซาอแคดนะ้าไปกับหมูเนาะเดี๋ยวหาหมูมกันเลยพี่น้องมันปรแจ้งซาอแคดน้าไปอันขอติดโหลดไปกับหมูนะจ๊ะ <Okay. S 1> okay. นะไปอันหาม,หมุมอะไรเนาะตะกะ ไปหอดกับประมาณเก้าโมงนาะพี่น้องเก้าโมงสิบโมงสนะิบโมงเนาะสิบโมงเก้าสิบเปี้ยนไปลยหอดอันฝั่งไทยนะกับบอดี้ทายลายๆเนาะพี่น้องเช่าพี่น้องก็คือสีงงๆเนาะนก็คลิปเซ่าแคสไปหาหมอนี่เนาะถ่ายกับแจ๊คถ่ายนั่นได้บอกว่าอันป้ายแผดผ้าอนีเนน่เห็ดนั่นเห็ดนี่เขาก็ยังบอด้กินเนาะพี่น้อง ซาแหบได้กินขาแล้วปวดหัวจอีหยังทางไปหาหมอผ่านันบ่ได้ถ่ายคลิปอีกเนาะเพราะว่าอันคนก็ลายนี่หั่นนะพี่น้องแล้วก็ออกมาก็บ่ได้กินข้าวาจนว่ากวแล้วนะจนอเอาไปกินข้าวพี่น้องเอ้ยจนเป็นวินจนบ่ได้ถ่ายเฮาคลิปไปได้คลิปแบบน้อยๆเนาะพี่น้องบ่ได้คลิปหลายเลยไปหมกเาะนี่ก็เนาะไปกไปเ็ต่อยาเพิ่นเนาะ ก็คือไปกัวหอมนีはは่นะกระโปกก็คือดีขึのの้นแห้ง hmm พีのの่น้องกระโปกก็ดีขึ้นแห้งเนาะแล้วก็เพิ่นก็เลยเอายาหักสามมลูกเนาะเพิ่นกัดก็เห็นชีดพี่น้องผัดใบสุดก่อนเนาะบบเห็นพี่น้องเอ้ยใบสุดนี่ไปเห็นศชีดเนาะมลูกว่าอยู่ทางล่างทางอันล้างล้างอันีมลูกเนาะแต่ก่อนนั้นบบเห็นมันบังผนิผัดเห็นพี่น้องเอ้ยใจอกระตุกใจเลยเนาะเพื่อนเราไปยังดอกอันเอายาเป็นยังมากินเนาะ นี่านตาพามาของนอน้ะจ้าเรียกสกีเจ้ายาให้เบ่งน้อพี่น้องนีง่ก็คืออ um. um. ันนี <cus ige> ้ก็คือยาเนาะยาสีหัวหายจากถุงเนาะจากไปสำเกลียวจากพี่หนาะ กินยาคินิคนนี้นะแต่เหมือนกัมียาแก้เจ็บน้ำหนองแบบยามเจ็บแห้งถึงเก่าหายหนะแต่ว่าตอนนี้น่ะบบเจ็บแห้งคือตอนก่อนนะพี่น้องรายการกระเพาะสะเทือน่น้องเอ้ยแบบโคตรดีนะเนาะนี่จะเหมือนเลนะดีแบบดีกว่าเก่าขนาดกระเพาะสะเทือนกระค่าเนี่ยนาะพี่น้องก็คือเอายามากินสวงไปต้นไหนเนาะ เป็นหายมาเดือนหนึ่งเนาะกินไปันกับเดือนหลายลนี่ยากกับไก่สิเบิดแล้วจ้าก็แบบมีความู้สื้อว่าดีขืนแห้งนะพี่น้องแบบไข้กว่าตอนเกาน่าเนาะคือตอ้นเก่าเนี่ยแบบค้อมูลซึกก็คือเจ็บอยู่ตลอดเวลาอ๋อห่อน,นี่เนาะแต่ตั้งแต่กินยาเนี่ยมากก็คือบวดห่อนทองเนาะมีแต่แบบบางเวลากินขา่าสะเนี่ยก็มีสีห่อนทองเล็กๆน,น้อยๆนะพี่น้องแกแบบ ถ้าห่งกินพิดมันก็ชีห่อนแต่เซาแค่กับคารลัมบริกินพชรบริกินยังเนาะพี่เนาะกับแบบไข่เกา่าเนาะแต่เพื่อนว่าขัา้นใจหายเลยมันกับโมหายนะบอกว่าแซาแค่เป็นมาแต่โดนแลน้วเนาะมีแต่แบบคาร์ลัมอาเนาะพี่เนาะแบบระวังอาการกินนะพี่เนาะระวังอาหารการกินเนาะก็เลยแบบไปหาสูตรนี้ก็ได้ยาแบบัซ้าหลุมมานน้ำเนาะ สบายดีจ้าอันนี้กะต่อน้อพี่น้องต่อจากคลิปเราไปหาหมออยู่ไทยเนาะชาวเพจกระชิมาไทยเบิ่งนน้อพี่น้องชาวเพจนั้นบอกกับเาว์นี้จะพี่น้อง,งบอกบบอกันว่าอย่าขายของเราออย่าขายน้ำน้ำปั่นเนี่ยงอะไรเนาะพี่น้งองเงินว่าชซาเพจนนะก็มีห่านเนาะห่านนั้นพอใหญ่ตั้งแต่โดนๆเราเป็นสื่อให้นะซาวให้มีขายเนาะแต่ว่ามันเพมันดอกเลยเนาะพี่น้องก็เลยว่าอยาก แป้งต่อเติมเนาะแต่ใเขาจ้ามาเบิ่งแล้ว่าแป้งบ่ได้ต้องได้เห็ดโค้งเล็กใหม่ยังเห็นนเาะพี่น้องเดี๋ยวชาวแคชชิถ่ายเบิ่งบ่อนที่ชาวแคชจะขายเนาะนี่อันนี้ก็คือหน้าบ้านชาวแคจ้ะพี่น้องหน้าทางเฮือนเนาะอันนี้ชาวแคชอนามัยเฮือนเนาะออก็อนาไม้เขาก็ไล้เอายินเนาะแต่บ่ได้ถ่ายเบิ่งจ้าออยาคายเครื่องเนาะเบิ่งพี่น้องนี่เนาะมันดอกแห้งเนาะคั่นแม่น คลายก็สิได้อยู่แต่ว่ามันเสียวอาหารมันเสียวแห้งแล้วเนาะพี่น้องตู้กาแฟเนาะวอลกันกับซานิกเนาะแต่อเชาวเฮ็ดก็ยังบ่มีทุนเลยจ้ะพี่น้องเอ้ยอยากเขิดเนาะบ่อยากอยู่บ้านซื่อๆก็คือมันอีหยังแบบนี้เนาะมันอีหยังมันสิลลมนะมันแตกมันดอกเพิ่นแล้วนี่ก็คือใส่งานบ่ได้แล้วเนาะ แล้วก็จ้อมาเบิ่งก็เจ้ากว่า,าวมันมเนี่ยเจ้าแคระอาณาไมนา,มานะตะก,กี้เฮาไปไทยได้พี่นอ้องเฮาไปถ่ายอะไบ่มีเวลานอกมากผัดมันขึ้นมันยั่งเลยก็เลยอนามัยเวียนเพื่อนเวียงซ่านกนเหมือนี่นี่เนาะกะชิบบมาเนี่เนาะพี่นอ้องตู้พี่เจ้าแคระว่าเเนาะความฟันก็คืออยากคลายหนามนาะพี่นอ้นองคลายหนามปัน่นแล้วก็คือเจาแคระเปิดฐานต้นนั่นแหละแต่ว่าเปิดฐานต้นนั้นคลายอยู่ในนี่งไกๆเนาะใส่ตู้ใบเดียว มันก็ทำเลมันก็บโบไดมันอยู่ในเพื่อนหลือเข้ามาเนาะมันบไดเคมทางก็เลยอยากคายตู่ตัวนั่นแต่ว่ามันเพลเลยเนาะคือเฮา่ยเฮาหยกอันยังมันโบไดเลยเนาะเขาไปเดียวมันคายไปคายมามันลุมถับก็เลยว่าเอาลมกับซานิกเนาะซานิกเป็นคนชวนจะพี่น้องชาวแกก็อยากคายยู่แหละต่อบ่มีทุนเนาะก็มานีนะก็เป็นคนหมักคายเรื่องเนาะพี่น้องเป็นคนหมักคายคอง ความพันก็คืออยากคลายคลองอะไรพี่น้องความพันชาวเคนเนาะอยากมีอาชีพแบบอยากเป็นไม่ข้าเนาะพี่น้องชาวเคนอะหมักแฮงเนาะหมักหมักอาชีพนี่เนาะก็คือเฮาเยน็นอันนั้นพี่น้องต่อก็ยังบ่ทันแล้วเนาะเย็นเผื่อเอาไว้นะเผื่อได้ขายแต่ว่าก็บอกว่าแซนนิงเลยเนาะบางทีเผื่นสิ ออกกัเจ้าแคทนะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ก็ยังบุทันแบบมีนเนาะเจ้าแคทก็บุมีเลยเพราะว่าเมื่อวานนี่ก็ไปหาหมอเนาะพี่น้องเมื่อวานนี่ก็ไปหาหมอเนาะกับเบิดไปไลยเติบเนาะ